น้ำป่าทะลักท่วมกลางดึก น้ำป่าเข้าท่วมกลางดึกทำสะพานถนนพัง เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 64 มีรายงานว่าเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา มีมวลน้ำป่าไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่บ้านโปร่งวิเชียร ตำบลยางน้ำหลักใต้ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี และพื้นที่ใกล้เคียงอาทิบ้านลิ้นช้าง บ้านห้วยสาริกา ส่งผลให้ทรัพย์สินของประชาชนถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหาย เนื่องจากน้ำป่ามาอย่างเร็วไม่ทันตั้งตัว ขนย้ายเข้าของไม่ทัน โดยกระแสน้ำในพื้นที่ไหลเชี่ยวและรุนแรง สูงประมาณ 30 เซนติเมตรถึง 2 เมตร เบื้องต้นยังไม่มีรายงานผู้ได้รับอันตราย นอกจากนี้น้ำป่ายังไหลเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรเป็นวงกว้าง ส่งผลให้พืชผลทางการเกษตร ตลอดจนสะพานข้ามลำห้วยหินเพลิงบ้านลิ้นช้าง และถนนเส้นทางหลักประชาชน ในพื้นที่สัญจรเข้าออกหมู่บ้านถูกตัดขาดโลกภายนอก เบื้องต้น หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานนำกำลังอาสาสมัครและเรือท้องแบนลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้สูงอายุ ผู้ช่วยเหลือตนเองไม่ได้และทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้ว หากมีความคืบหน้าอย่างไรจะรายงานให้ทราบต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากsiamstreet.com ค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ